ทุกคนมาค่ะทุกคน ไม่ต้องแย่งกันนะคะ ไม่ต้องแย่งกันพิมพ์ค่ะ ถึงแม้ว่ามันจะดึกขนาดไหนแล้ว ทุกคนจะงัวเงียขนาดไหนอยากจะนอนขนาดไหนแล้ว แต่ความรู้สึกอยากเรียนรู้ของทุกคนมันมากกว่านั้นนะคะ หลายๆคนเริ่มพิมพ์ข้อความออกมาแล้วนะคะ อย่างไม่น่าเชื่อนะคะ คุณปูพิมพ์มาแล้วนะคะ นี่คุณแอนนี่ก็พิมพ์มาแล้วนะคะ ไม่หลับไม่นอนกันนะคะ ตี 1:27นะคะ นี่ถ้าเรียนหนังสือกันอยู่นี่เกียรตินิยมมาทุกคนนะคะ โอเคนะคะหัวข้อวันนี้ waiting การรอคอยจะเป็นประโยชน์นะคะทวนกันหนึ่งรอบสุดท้ายนะคะ ข้อที่ 1 Who are you waiting for? Who are you waiting for? ใครที่คุณกำลังรออยู่นะคะข้อที่ 2 I am waiting for you. I am waiting for you. ฉันกำลังรอเธออยู่ เห็นไหมคะ ข้อที่ 3 What are you waiting for? What are you waiting for? อะไรล่ะ ที่คุณกำลังรออยู่นะคะ ข้อ 4 I am waiting for a bus. I am waiting for a bus. ฉันเนี่ยกำลังรอรถประจำทางอยู่ เห็นไหมคะ เพื่อให้มันเข้าหัวข้อ waiting การรอคอยนะคะ เราเลยมาไลฟ์สดหัวข้อนี้ตอนตี 1:42นะคะ <laughs> เอาใจใครที่รอกันอยู่นะ เอาละค่ะ เจอกันใหม่ในไลฟ์ครั้งต่อไปนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ แล้วเจอกันนะคะ Good night. บ๊ายบาย.